สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ บ้านสวนป้าจิ๊อัจฉราพรรณ ร่มรื่นเงียบสงบ บ้านป้าจิ๊เป็นหมู่ไม้สักบนพื้นที่ ห้า ไร่ ตั้งอยู่โครงการหมู่บ้านสวนขวัญจังหวัดนครปฐม ป้าจิ๊เปิดเป็นบ้านพักแห่งนี้เป็นสถานปฏิบัติธรรมแบบเช้าไปเย็นกลับ จิ๊อัจฉราพรรณ ไพบูลย์สุวรรณ เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะนักแสดงมากฝีมือ หรือที่เรียกติดปากกันว่าป้าจิ๊ค่ะผลงานของป้าจิ๊ได้รับรางวัลการันตีมากมาย กระทั่งช่วงหลังๆ ป้าจิ๊ได้หันไปใส่ใจเรื่องสุขภาพ โดยเป็นครูสอนโยคะ และยังเขียนหนังสือแนะนำการบริหารร่างกาย กระทั่งกลายเป็นกูรูทางด้านการทำโยคะ หากติดตามความเคลื่อนไหวของเธอในอินสตาแกรมจะพบว่า เธอได้ใช้ชีวิตแบบสงบ ปฏิบัติธรรม เล่นโยคะ ที่เราจะพาทุกคนไปพบกับอีกหนึ่งพื้นที่แห่งความสงบของป้าจิ๊ก็คือ บ้านสวนที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ เป็นเรือนไทยหลังคาสูง ออกแบบสไตล์โมเดิร์นเอเชีย ซึ่งภายในออกแบบและเน้นการตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้ เลือกใช้ของตกแต่งจากวัสดุธรรมชาติเป็นหลักด้วยค่ะ ห้องนอน ห้องพระ ห้องรับแขก ห้องครัว ล้วนแสดงถึงความอบอุ่น หากดอกไม้ที่ปลูกออกดอกคาใด ก็จะถูกตัดออกมานำประดับแจกัน ตกแต่งไว้ในห้องต่างๆ ทำให้เรือนไทยหลังนี้งดงาม เหมาะสำหรับที่เป็นชาร์จพลังของป้าจิ๊ นอกจากที่พักแล้ว เรื่องอาหารการกินป้าจิ๊ก็ใส่ใจ เพราะเน้นเรื่องสุขภาพเป็นหลัก บ้านป้าจิ๊เป็นเรือนหมู่ไม้สักบนพื้นที่ ห้า ไร่ ตั้งอยู่ในโครงการหมู่บ้านสวนขวัญ จังหวัดนครปฐมค่ะป้าจิ๊เปิดบ้านพักแห่งนี้เป็นสถานปฏิบัติธรรมแบบเช้าไปเย็นกลับ โดยนิมนต์พระอาจารย์ ธรรมทีโป และอาจารย์สุรพจน์ สทังทาธิโก จากศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติ บ้านวังเมือง อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา มาอบรมปฏิบัติธรรมดูจิตตามแนวทางมหาสติปัฏฐานสี่ อริยมรรคมีองค์แปด แก่บุคคลทั่วไป ฝึกดูจิตอย่างเข้าใจและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหากต้องการมาปฏิบัติธรรมที่นี่ไม่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้าค่ะ และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพราะป้าจิ๊บอกว่ามาบ้านนี้ไม่มีการใช้เงินเด็ดขาด ไม่ต้องจอง แค่รู้แล้วบอกต่อกันไป ทุกคนที่มาต้องอิ่มต้องสบาย ป้าอยากมอบธรรมะให้กับทุกคนค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ